อาจารย์ก็ฝันว่า ได้จับขี้เมื่อคืนนะ
ครับ
จับขี้ก้อนใหญ่ แล้วก็ขี้มันก็กระจายโดนมือโดนอะไร
แล้วในทางความเชื่ออาจารย์เราอาจารย์เชื่อยังไงบ้างเกี่ยวกับความฝัน
อาจารย์ก็มีความเชื่อก็ เชื่อว่างวดนี้ ก็คนอาจจะเยอะกว่าเดิม
อาจารย์บอกว่า มา40เนาะ40แล้วอาจารย์บอกว่าฝันเห็นคนตาย
ปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายเป็นตัวไหนครับ
ก็อาจารย์ปล่อยตัวเลขโค้งสุดท้ายเป็น618กับ608แต่ตัวเลขนี่มันก็จะ อยู่เหมือนเดิม
ครับ
ก็ที่เน้นก็งวดนี้ก็คือ18กับ08
ครับ
18กับ08เพียงแต่ว่าเราเพิ่มแค่6ขึ้นมา
ครับ
618 608แต่ว่าเนี่ยมีแค่เนี้ยงวดนี้มีแค่04แล้วก็42แล้วก็08แล้วก็18 แค่นั้นแหละ2ตัว
ครับ แค่สองตัว
3ตัวก็จะมี618 608แล้วก็เนี่ย842 804แล้วก็942แค่นั้นแหละ
ครับ ก็อาจารย์เรียกว่าไม่ได้เฉพาะให้แต่ตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ ก็ไม่ได้ให้แต่ตัวเลขก็มีอย่างอื่นด้วย
ครับมีอะไรบ้างเนาะอาจารย์
ก็ในเรื่องของการเสริมดวง
ครับ
แล้วก็ ในเรื่องของการเสริมดวงแล้วก็ในเรื่องของการสวดสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ในเรื่องของการวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนมากก็ คนที่มาเขาก็ ตัวเลขกันบางคนก็ไม่ใช่ตัวเลข
ครับ
ส่วนมากอาจารย์ก็วิปัสสนากรรมฐานอย่างอื่น
ครับ ตัวเลขนี้อาจารย์ทำยังไงมาครับ นั่งหรือมา
อาจารย์ก็นั่งสมาธิเอา
นั่ง อ๋อครับ
นั่งสมาธิเอา แล้วก็ดูเห็นเป็นตัวเลขแล้วก็ให้เป็นแนวทางไป ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมาหรือมันไม่มามันจะออกหรือมันไม่ออกก็อาจารย์ก็เพียงแต่ให้เป็นแนวทาง แก่ลูกศิษย์ลูกหาไป แค่นั้นเอง คือไม่ได้ว่าเราให้เป็นเพื่อแนวทางให้เป็นเพื่อว่าอาจารย์เห็นอย่างนี้นะลูกศิษย์ลูกหาก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงกันดู เป็นเพียงแนวทางคือไม่ได้ให้คนไป ยึดติดมากมายเท่าไหร่กับเรื่องตัวเลข
ส่วนมากก็อาจารย์ก็จะเสริมดวงหนุนดวงให้โชคเรื่องหน้าที่การงาน
ใช่ใช่ใช่เสริมดวงหนุนดวงในหน้าที่การงาน ก็มีแค่นี้ก็ไม่ได้ให้คนไปมัวเมาเรื่องตัวเลข อาจารย์ก็เป็นฝากเป็นแนวทางว่านี้ เขียนเป็นตัวเลขให้ไปเท่านั้น มันจะถูกไม่ถูกมันจะออกไม่ออกมันก็อยู่ในส่วนของ กองฉลาก
คนที่เขาออกก็อยู่กรุงเทพเนาะอาจารย์
ใช่
คนบอกก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เห็นว่าก่อนที่อาจารย์จะปล่อยตัวเลขอาจารย์ฝันประหลาดเลยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ฝันประหลาด อาจารย์ก็ฝันว่า ได้จับขี้เมื่อคืนนะ
ครับ
จับขี้ก้อนใหญ่ แล้วก็ขี้มันก็กระจายโดนมือโดนอะไร
แล้วในทางความเชื่ออาจารย์เราอาจารย์เชื่อยังไงบ้างเกี่ยวกับความฝัน
อาจารย์ก็มีความเชื่อก็ เชื่อว่างวดนี้ ก็คนอาจจะเยอะกว่าเดิม
ครับ
ในความเชื่อก็เหมือนกับว่า อาจจะมี
คนจะหลั่งเข้ามา
ใช่คนอาจจะเยอะ
ครับ
ส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าอันนี้ก็ส่วนแล้วแต่ตัวเลข ถือว่าเป็นนิมิตอันดีงาม
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์
สาธุ
มาจากขอนแก่น
เสริมคือในด้านค้าขาย
โอ้ยเป็นยังไงงวดที่แล้วรับโชครับลาภเหมือนกันไหม
นี่ถามเป็น
อืม
นี่มาครั้งแรก
ถ้าใครที่มาจะเช่าวัตถุมงคลจากอาจารย์
อืม
ก็
อืม
มาครั้งแรก
เช่าได้เพราะว่าวันนี้มีวัตถุมงคลอธิษฐานตอน
แล้วก็
อาจารย์บอกว่า
ธูปดับนะถ้าไฟยังติดอยู่นี่
มา 40
ห้ามอธิษฐานเด็ดขาด
เนาะ40 แล้วอาจารย์บอกว่าฝันเห็นคนตาย
เราจะอธิษฐานก็ต่อเมื่อธูปดับหมดแล้ว ไฟดับหมดแล้ว
ก็เลยว่าอะ
นะ
ถ้าเกิดมันจะออกอ่ะก็ขอให้ฝันดีอะไรเงี้ยก็เลยเสี่ยงโชคไปนั่นแหละ
แล้วก็ในเรื่องของวัตถุมงคลนี่ถ้าใครจะเช่าบูชาอาจารย์ก็
เสี่ยงโชคได้
ซื้อไป
04
ก็มี 40 42 18 08
เข้ามาเช่าไปเพราะว่า วัตถุมงคลของอาจารย์นี่เป็นวัตถุมงคลที่ประณีตฝีมือ
ซื้อไปแต่ชอบมากคือตัวนี้เพราะว่
04นะ
สร้าง
าอาจารย์ฝันว่าคนตาย
แล้วก็เป็นองค์ที่สวยงาม
ก็เลยในใจอ่ะก็เลยคิดว่า
เข้ามาแล้ว
มันน่าจะใช่
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยมาฝันว่าหนอน พยาธิออกจมูก
ครับครับครับ
ออกมาเป็นพวงเลยอ่ะ
อืม
สีขาวดิ้นกระเดวกระเดวกระเดว สั่งออกมาอีกรอบก็ออกมาอีกก็เลยงั้นถูกละ คิดว่าเข้านะ
ตีเป็นเลข